สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว Apple Watch Series ห้า นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนเราชมคลิปนี้ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วด้วยนะครับ โอเค มาดูตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าตัว Apple Watch Series ห้า เป็นตัว Stainless นะครับ หรือตัวที่แพงสุดของเขานะครับ นี่ฮะ หน้าจอสวยๆเลยนะครับ หน้าจอนี้ไม่มีรอยนะครับ ดูข้างๆเครื่องนะครับ นี่นะฮะ ตัว Stainless นะครับ จะสวยอย่างนี้เลยนะครับ จะเงาเงาอย่างนี้เลยนะฮะ เงาเงาสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะฮะ โอเคเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นตัวนี้ครับ เป็น Apple Watch Series ห้า นะครับ ขนาดหน้าจอ สี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้เป็นตัว จี พี เอส แล้วก็ แอล ที อี นะครับ หรือตัวใส่ซิมได้เองนะครับ จะมีตัวแดงๆเนาะ รอบกระดุมตรงนี้นะครับ โอเค มาดูเกี่ยวกับตัวเครื่องนะครับ นี่ครับ ปุ่มกดเนาะ กดได้ปกติเลยนะครับ นี่นะครับ นะครับ กดได้ปกติเลยนะครับ ย่อขยายได้ทุกอย่างนะครับ ปกติหมดนะครับ ตัวลูกบิดนะครับ หรือตัวกระดุมนะครับ หมุนได้ปกติเลยนะครับ ทัชสกรีนยังได้ลื่นๆอยู่นะครับ นี่นะฮะ ลื่นๆเลยนะครับ ตามนิ้วเลยเนาะ โอเค มาดูเกี่ยวกับสเปคเครื่องกันนะครับ อ่า นะฮะ สเปคเครื่องนะครับ ก็จะเป็น ชึบ อ่า มา test เสียงกันสักหน่อยครับ อ่า เสียงดังฟังชัดปกตินะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ มาดูสุขภาพแบตเตอรี่กันนะครับ นี่นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยังใช้ได้เหลือๆอยู่นะครับ อึดๆอยู่เนาะ โอเค แล้วก็ มาดูกันที่ น่าจะเลยเลยนะฮะ ผมน่าจะกดเลยอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ชืบอ่า นี่นะฮะ แสงสว่างนะครับ ปรับได้สามระดับปกตินะครับ นี่นะครับ สว่างมาก สว่างกลาง สว่างน้อยนะครับ นี่นะฮะ เอาสว่างกลางแล้วกันเนาะ กำลังดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นพวกแอปทั่วไปนะครับ เป๋าตังการตลาดรับมือกิจกรรมเข็มทิศสมาธินาฬิกาปฏิทินเพลงสุขภาพ อากาศสภาพอากาศเครื่องรบกวนโรคหัวใจออกกำลังกายอะไรพวกนี้ครับ App Store เนาะ ก็คล้ายๆกับโทรศัพท์เลยครับ นี่นะฮะ ทำการได้ปกติทุกฟังก์ชันนะครับ ตัวแพงนะครับก็จะเป็นสายนะครับ เป็นสายสแตนเลสเนาะ นี่นะฮะ ผมจะยกให้ดูนะครับ คือสายสแตนเลสอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะฮะ สายสแตนเลสอย่างนี้สวยๆเลยนะครับ ดูหรูหรามาเห่ามากนะครับ หรูๆเลยนะฮะ ขนาดนี่ครับ ตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จเขายังเป็นตัวนี้นะครับ เป็นสแตนเลสที่นะครับ จะหรูๆนะครับ จะดูดีหน่อยนะครับ แล้วมีเป็นหัวชาร์จให้นะครับผม เรียกว่ามากันครบกล่องทีเดียวนะครับ อุปกรณ์ครบกล่องนะครับผม คู่มือครับ ให้ดูคู่มือ คู่มือก็มีมาด้วยนะครับ ครบจริงๆนะฮะ <laughs> ถ้าได้หาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ตัวนี้นะครับ Apple Watch Series ห้า ตัว สแตนเลส นะครับ ตัวแพงนะครับผม หน้าจอ สี่สิบเอ็ด หน้าจอ สี่สิบ มิล ต่อไปนะครับ หน้าจอ สี่สิบ มิลนะครับ เป็นตัวใส่ซิมได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าได้สนใจหาอยู่นะครับ ทักเฟซทักไลน์สอบถามได้เลยนะครับ หรือไม่สะดวกทักก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องสเปคนะครับ แล้วก็ราคานะครับ จะแจ้งที่ที่หน้าเพจอย่างครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ